สวัสดีครับ ผมก็มีลูก สองสอง Magnum แบบ Jacket Hollow Point หรือหัวรูนั่นเองนะครับ ของยี่ห้อ Armscor นะครับ ดูที่ลูกกันครับ นี่นะครับ ก็จะเคลือบด้วยทองแดงแค่ครึ่งเดียวนะครับ แล้วก็เป็นหัวรูข้างบน นี่นะครับ ก็จะมาปะทะกับลูกมะพร้าวนะครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไร Jacket Hollow Point ของ Armscor ใส่ในซองกระสุนเรียบร้อยแล้วนะครับ มาบรรจุเข้าปืนกัน กด safe ครับ ขึ้นลำมาครับ พร้อมครับ เคลียร์ปืนครับ โอ้โห ฉีกเลยครับ ฉีกแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห โอ้โห แรงอยู่นะครับ